อ่ะลงมาแล้วครับ ฟอร์จูเนอร์ นะครับ โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ มาจากลพบุรี นะครับเดินทางมาจากลพบุรี ซ่อมเกียร์ออโต้นะงานด่วนงานไวนะครับด่วนพิเศษนะครับคันนี้ วันเดียวเสร็จนะวันเดียวเสร็จเรารับเลยเลยอันนี้ด่วนพิเศษจริงๆนะครับด่วนพิเศษ วันเดียวเสร็จนะครับเกียร์ออโต้อาการ เช้าๆเข้าเกียร์ถอยไม่ยอมถอยนะครับ จัดการโอเวอร์ฮอน ออโต้ four wheel นะครับอันนี้เป็นออโต้ four wheel เดี๋ยวจัดการให้ครับวันเดียวเสร็จนะด่วนกว่านี้เร็วกว่านี้มีอีกไหมนะครับวันเดียวเสร็จนะครับ นี่ด่วนพิเศษเท่านั้นนะครับ วีระคาร์เซอร์วิส เดี๋ยวรอกัน โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ ฟอร์จูเนอร์เดินทางมาจากลพบุรีนะครับ